ถ้าดูไม่จบไม่รู้นะ เหมือนกับในคลิปที่เราทำเรื่องราวความรู้ในการ ซ่อมโทรศัพท์ ที่ว่าไม่พังนะเราซ่อมยังพังเองเลย เพราะอะไรรู้ไหมคุณโยม นะ เพราะบางทีอะไรเนี่ยเขาทำมาจากโรงงานนะมันไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้มาตรฐานหมายถึงว่ามันเกลื่อนมันเยอะเราก็ไม่รู้ว่าเครื่องไหนดีบ้างเครื่องไหนไม่ดีบ้าง อันไหนดีบ้างอันไหนไม่ดีบ้าง มันก็เกิดความผิดพลาดอยู่แล้วในตัวนี้ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความผิดพลาดเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแก้ไข อย่างที่เราพูดถึง กรรมคือการกระทำเมื่อเรารู้ว่ามันผิดมันไม่ถูกเราก็ต้องพัฒนากรรมเราก็ต้องพัฒนาก็คือเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้น บ่แม่นว่าสิอยู่หม่องเก่าเด้ ไปเรื่อยๆเด้ความรู้นั่นน่ะเหมือนกับการตัดต่อคลิปเราสอนลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์เอกเราเก่งกว่าเราอีกทุกวันนี้ <laughs> ใช่ไหมคุณโยมแม่ไปใส่ล่ะ โอ้อยู่ยังอยู่เนาะ <laughs> ศิษย์เอก สอนตัดคลิป ทุกวันนี้เก่งกว่าเราอีกใส่ตัวหนังสือใส่อะไรเนี่ยนี่แหละคือเขาเรียกว่าความรู้มันอยู่ที่การพัฒนาการเรียนรู้การจดจำ นอกเหนือจากการที่เรานะเกิดมามีชีวิตแล้วก็ขอให้เป็นคนดีก่อนที่จะสิ้นชีวิตไปเนี่ยนี่แหละทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพียงแค่นั้นแหละ นะ คนเรา ไม่ต้องการอะไรมากมายนะในชีวิตอ่ะ เพียงแค่อะไรคุณโยมหนึ่งเลี้ยงร่างกายสองทำจิตใจให้สงบ มีอารมณ์ที่สุนทรีสบายจิตสบายใจ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เหมือนกับการนั่งสมาธิทำให้สบายสบาย คุณโยมไม่ต้องไปยึดติดอะไรคิดนะไม่มากมายก็สบายสบาย นะ นั่นแหละ นั่งทำตัวสบายสบาย นะคิดสบายสบาย คิดสบายสบายคือเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะคิดสบายสบาย พุทเข้าโธพุทเข้าโธ สบายร่างกายเรานั่ง ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย นะการนั่งสมาธิ เดี๋ยวก็ดีเอง นั่งทุกวันนะวันละ5 นาทีก็พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะหรอก5 นาทีก็เข้า สมาธิได้แล้วเชื่อไหมคุณโยม พุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออกมันจะรู้สึก เขาเรียกว่าจะรู้สึกมีจิตใจที่เยือกเย็นแล้วก็สามารถ เนี่ย สมองจะคิดได้ถ้าเราไม่มีการพักผ่อนทางสมอง อย่างน้อยนอน15 นาทีเนี่ย เรียบร้อย สมองเราคิดพูดแป๊บ รวดเร็วทันใจ นะ นั่นแหละ นะ ก็ขอฝากไว้เนาะสำหรับเรื่อง ต่างๆ ที่เราพูดมาเนี่ยสัพเพเหระ จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกหรอกนะคุณโยมที่เราพูดถึงโดยรวมแล้วจะพูดถึงเรื่อง การเสียชีวิตใน ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเสียชีวิตนี่แหละ หรือว่าสิ่งที่เราหนีไม่พ้นก็คือความตายนะที่ปู่ย่าตายายที่แม่บ้านประธานเมืองท่านได้เสียชีวิตเนี่ยก็มีการประกอบพิธีกรรม เราก็ไม่ว่างเราก็ยุ่งอยู่กับเรื่องนี้ทั้งงานบุญประเพณีด้วยเนาะก็ต้องขออนุโมทนาบุญมาเนี่ยคุณโยมมาที่นี่ลาดเราจะไปเยี่ยมอาจจะช้าหน่อยนะไปเยี่ยมเยียนบ้านแต่ละบ้านนะเขาเรียกว่าไปเยี่ยมเยียนบ้านแต่ละบ้านนะเคาะประตูหลังบ้านบ้างเคาะหน้าบ้านบ้างนั่นแหละก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคุณโยม ถ้าคุณโยมเข้าใจในส่วนนี้คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เราเข้าไปเราจะได้เห็นว่าอ๋อณเวลานี้ ต้นมะพร้าวสูงใหญ่ พัดลมหมุนไหวๆอยู่งั้น <laughs> ใช่ไหมคุณโยมลักษณะนั้นแหละคือจะรู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไงบ้าง อยู่ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เหมือนกับเรา วันนี้ทำไมเราต้องขึ้นมา live stream ที่นี่ ก็ว่าทางนู้นน่ะพญาติโยมเข้ามาเตรียมสถานที่เยอะนะคุณโยมในการทำบุญฌาปนกิจเขาเรียกว่าฌาปนกิจศพขาวดำก็เป็นบุญใหญ่เหมือนกันนะคุณโยมนี่แหละเขาร่วมด้วยช่วยกันความรักความสามัคคีในหมู่คณะนะคุณโยมบ่งบอกถึงความสามัคคีของชุมชนและท้องถิ่นเนาะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงแค่นี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับ